สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel มาดามณัชคนอ่านดวง หรือซิเกิลทาโร่คลิปนี้มาดามจะมาดูผู้ที่เกิดทั้ง 12 ราศีประจำปีพุทธศักราช 2564 ค่ะ เราจะมาดูกันนะคะว่า ราศีไหนจะเด่นในเรื่องใดในปี 64 นี้นะคะ ปีฉลูปีพุทธศักราช 2564 ทุกราศีก็คงอยากรู้ว่าราศีของตัวเองนั้นโดดเด่นเกี่ยวกับเรื่องใดบ้าง เรามาดูกันนะคะว่าเราจะใช้ศาสตร์มหัศจรรย์โดมิโนพยากรณ์ ก่อนอื่นมาดามขอเรียนชี้แจงก่อนนะคะว่าเป็นการพยากรณ์แบบรวมๆกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงท่านใดไม่ได้เอาดวงของใครมาตั้ง บางครั้งอาจจะมีการคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นได้ หากไม่ตรงกับท่านใดมาดามขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วถูกใจในคำพยากรณ์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสาร การแจ้งเตือนจากมาดาม ใครสนใจอยากจะเช็คดวงกับมาดามอย่างละเอียด ช่องทางการติดต่อค่ะ เข้าไปที่เพจของมาดาม ดูดวงไพ่ยิปซี by มาดามณัชหรือใครสนใจอยากจะเป็นนักพยากรณ์มืออาชีพ มาดามกำลังเปิดรับสมัครรุ่นที่ 2 อยู่นะคะสำหรับศาสตร์มหัศจรรย์โดมิโน เปิดเรียนในวันที่ 10 มกราคม ปีพุทธศักราช 2564 นี้แล้วนะคะ เริ่มเรียนกันตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา เรียนที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์ใกล้วัดใหม่ยายแป้น เรียนกันตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา จบแล้วสามารถขอใบประกาศจากทางสมาคมได้เลยนะคะ เรียนทั้งหมด 6 สัปดาห์จบ เรียนทุกวันอาทิตย์นะคะ ทั้งหมดก็ใช้เวลาเรียน 30 ชั่วโมง ใครสนใจอยากที่จะเรียนว่าแค่ศาสตร์มหัศจรรย์โดมิโนอย่างเดียว คุณสามารถเจาะลึกได้หมดทุกอย่าง เพราะว่าศาสตร์นี้ศาสตร์เดียวรวมหลายๆศาสตร์ลงมาอยู่ในนี้นะคะ เพราะฉะนั้นค่าเรียนคนสนใจทักไปว่าค่าเรียนเท่าไหร่ ค่าเรียนปกติแล้วคือ 6,000 บาท แต่ถ้าคุณเข้าไปสมัครเรียนแล้วคุณ ทักไปใน inbox มาดามก่อนนะคะ มาดามจะบอกรายละเอียดว่าคุณไปสมัครเรียนกับทางสมาคมนะคะ ถ้าบอกว่ามาจากขออภัยค่ะ มาจาก YouTube จะได้ส่วนลด 1,000 บาทนะคะ ก็เอาละค่ะ เราจะมาดูนะคะว่าศาสตร์มหัศจรรย์โดมิโนจะบอกชาวราศีพฤษภได้มากขนาดไหน เรามาพิสูจน์กันนะคะว่าในปี 64 เนี้ย ปีพุทธศักราช 2564 ชาวราศีพฤษภ จะโดดเด่นเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างนะคะ เรามาดูว่า การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ และโชคลาภ การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ โชคลาภ ชาวราศีพฤษภในช่วงปีพุทธศักราช 2564 เนี่ยขึ้นมาปุ๊บมาดามมองเห็นเลยว่าความโดดเด่นเรื่องการงานของคุณจะมานะคะ จะมาในรูปแบบของการที่เรียกว่าคุณจะมีคนชื่นชม ชื่นชอบ หรือว่าอาจจะมีแฟนคลับใครทำอาชีพใดก็มีแฟนคลับในอาชีพนั้น แต่ถ้าสำหรับใครที่ ยังตกงานอยู่ยังไม่ได้งาน แล้วอยากรู้ว่าในปีพุทธศักราช 2564 เนี่ยมีโอกาสจะได้งานไหม มีโอกาสจะได้งานนะคะ เพราะว่าจะมีผู้ใหญ่ให้การส่งเสริม หรือว่าช่วยเหลือสนับสนุนคนสำหรับใครที่กำลังตกงานหรือหางานทำอยู่หรือสมัครงานอยู่หรือสอบแข่งขันเข้างานราชการอยู่ก็อาจจะได้รับการช่วยเหลือนะคะ แต่สำหรับใครที่มีธุรกิจส่วนตัวอยู่แล้วก็อาจจะมีแฟนคลับเก่าๆที่เขาชื่นชอบในธุรกิจของคุณ ไม่ว่าคุณจะทำค้าขายออนไลน์ หรือทำธุรกิจใดๆก็ตาม ก็จะมีคนเนี่ยสนใจในธุรกิจของคุณแล้วก็ได้รับการช่วยเหลือได้รับการสนับสนุนจากลูกค้าเป็นอย่างดีนะคะ แต่สำหรับใครที่ทำงานประจำอยู่ก็เป็นช่วงที่คุณมุ่งมั่นกับงานทำงานเอาเป็นเอาตายนะคะ เขาเรียกว่าโฟกัสแต่เรื่องงานโดยจนไม่สนใจอย่างอื่น คุณเป็นคนที่เรียกว่าถ้ามีอะไรแปลกๆใหม่ๆเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องงานฉันก็จะลองฉันก็จะทำ เพราะฉะนั้นสำหรับชาวราศีพฤษภในช่วงปีพุทธศักราช 2564 เนี่ยงานของคุณปังปังปังแน่นอนนะคะ บอกเลยว่าเรื่องการงานปังมาก แต่สิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องทำและก็ต้องระมัดระวังคือเรื่องอารมณ์นะคะ ชาวราศีพฤษภถึงงานคุณจะปังก็จริง แต่คุณค่อนข้างที่จะหงุดหงิดง่ายโมโหง่าย อารมณ์เสียง่ายเกินไป ดังนั้นเขาจึงเตือนว่า อย่าหงุดหงิดง่าย ต้องอ่อนน้อมถ่อมตนต้องยิ้มเข้าไว้ ไม่ว่าปัญหาใดๆที่เข้ามาขอให้คุณยิ้มสู้เข้าไว้แล้วทุกปัญหามันจะหลุดออกไปจากชีวิตของคุณเอง โดยที่คุณไม่ต้องทำอะไร แต่ถ้าคุณไปปะทะเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้คุณเนี่ยเกิดการเสียหายเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นงานเราปังอยู่แล้วย่อมมีคนอิจฉา ดังนั้นถ้าเรามีคนอิจฉาเราก็ทำให้เขาอิจฉาไป ให้เขาอกแตกตายด้วยกันเรานิ่ง เรายิ้มอย่างเดียวแต่ไม่ใช่ยิ้มเยาะนะ ยิ้มอย่างเหมือนเราไม่รู้ไม่ชี้ให้เขามองว่าเราโง่ เออ ฉันโง่แต่ฉันมีงานทำ ฉันมีรายได้ที่ดี ฉันมีอะไรที่ดีๆมากกว่า ให้มันมองว่าเราโง่ดีกว่า ให้มองว่าเราฉลาด เพราะยิ่งเราฉลาดเขายิ่งลุกเราขึ้นมาใหญ่นะคะ ทำให้เราเนี่ย เฉยนิ่งแล้วยิ้มสู้กับทุกสิ่งทุกอย่าง ยิ้มสู้กับปัญหา แล้วคุณจะผ่านพ้นปัญหาไปได้ด้วยดี ทีนี้เรามาดูถึงเรื่องการเงินของสำหรับชาวราศีพฤษภกันบ้างว่า ในเมื่องานโดดเด่นแล้วการเงินล่ะ การเงินจะเป็นอย่างไร การเงินมันมีเรื่องที่จะต้องใช้จ่ายอยู่เรื่อยเนาะ อาจจะใช้จ่ายหมดไปกับลูกกับหลานหมดไปกับคนในครอบครัว หมดไปกับการดูแลคนในครอบครัว เพราะฉะนั้นรายได้เข้ามาดีก็จริง แต่มันก็มีรายจ่ายเยอะพอสมควร <coughs> แล้วบางทีมันก็เป็นรายจ่ายที่เราไม่คาดคิด บวกกับว่าชาวราศีพฤษภในช่วงของปี 64 เนี้ย ถ้าเกิดว่าโควิดมันเบาบางขึ้นมาจริงๆแล้วคุณก็อาจที่จะอัดอั้นตันใจกับการที่ว่าไม่ค่อยได้เที่ยว ไม่ค่อยได้ไปไหน มีเกณฑ์ที่จะได้ไปต่างประเทศ เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะหมดเกี่ยวกับการเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศเกิดขึ้นได้ ดังนั้นชาวราศีพฤษภก็ต้องแบ่งเงินให้ดีๆนะคะ ในเมื่อรายได้เราดีเราก็ควรที่จะต้องแบ่งเก็บแล้วอันไหนส่วนที่จ่ายก็คือส่วนที่จ่าย หรือว่าถ้าเรารู้ว่าในปีหน้าปีพุทธศักราช 2564 ในปีนี้ไม่ใช่ในปีหน้า ในปีพุทธศักราช 2564 นี้ มันมีเกณฑ์ที่เราจะได้ไปเที่ยวต่างประเทศ ถ้าเกิดเขาประเทศเขาเปิดไม่ได้ประเทศปิดเหมือนณตอนปัจจุบันนี้นะคะ ประเทศเปิดแล้วเนี่ย ถ้าคุณได้ไปต่างประเทศ คุณรู้ตัวว่าคุณจะได้ไป คุณก็แบ่งเงินไว้เลยว่า ส่วนนี้เก็บไว้สำหรับเที่ยว ส่วนนี้คือเก็บตายไปเลย ลืมมันซะ ส่วนนี้คือเอาไว้ใช้นะคะสำหรับใครที่รายได้ดีอยู่ แต่สำหรับใครที่รายได้พอประมาณ คุณก็ต้องประมาณตน ด้วยการที่เรียกว่า ต่างประเทศตัดไปเลย แต่คุณอาจจะได้ไปเที่ยวจังหวัดไกลๆออกไป อย่างถ้าเช่นคุณอยู่กรุงเทพก็อาจจะได้ไปเที่ยวเหนือเที่ยวใต้ ตามแต่กำลังทรัพย์กำลังที่เราแบบอัดอั้นมานานแล้วว่ามันไม่ได้เที่ยวอะเนาะ มันก็จะมีเป็นช่วงที่ดีสำหรับชาวราศีพฤษภทั้งปีนะคะ ทั้งปี 64 นี้เลยสำหรับเรื่องการงาน การเงิน แต่การเงินบอกได้เลยว่ามันมีเรื่องจ่ายออกไปเยอะ เพราะฉะนั้นการเงินอาจจะเก็บไม่ค่อยอยู่นักเก็บได้แค่เพียงน้อยนิด แต่เรื่องการงานโดดเด่นมากสำหรับชาวราศีพฤษภงั้นเรามาดูเรื่องความรักกันบ้างว่า การงานดีการเงินโอเคแล้วความรักล่ะจะเป็นยังไงสำหรับชาวราศีพฤษภนะ ความรักเนี่ยอาจจะเป็นคนที่เรียกว่า <coughs> ขออภัยค่ะสำหรับคนโสดนะคะสำหรับคนโสดบอกได้เลยว่ามันเป็นช่วงที่ของคุณมีแฟนยากอะนะคะ ในปี 64 นี้จะมีคนเข้ามาไหมมีคนเข้ามา มีคนสนใจคุณเยอะ แต่เขาเข้าไม่ถึงคุณ เพราะคุณสร้างกำแพงเอาไว้นะคะ คุณเหมือนกับคนที่ว่าเวลามีคนเข้ามาแล้วคุณจะทำตัวหยิ่งอะ เอาแต่พรรคพวกของตัวเอง ใครที่นอกกลุ่มของตัวเราเนี่ย หรือว่าไม่ใช่เพื่อนฝูง ไม่ใช่คนสนิท คุยด้วยคุณอาจจะแค่ยิ้มให้แค่ เขาเรียกว่ายิ้มให้แค่เพียงมุมปากเท่านั้น หรืออาจจะแค่ปลายตามองจนทำให้คนที่เขาเข้ามาเขาสนใจเราเนี่ย เขารู้สึกว่าเราโอ้หยิ่งจังเลยอะ เข้าไม่ถึงแต่ทั้งๆที่ไอ้ที่ปลายตามองเนี่ยจริงๆแล้วก็สนใจเขาอยู่แต่ว่าฉันน่ะเป็นคนที่ศักดิ์ศรีเยอะ กลัวเดี๋ยวเขาจะคิดว่าเราเป็นคนไปสนใจเขาก่อน ไอ้ตรงเนี้ยมันก็ลดลงบ้างก็ได้ถ้าเกิดว่าคิดว่าอยากที่จะมีคนเข้ามาหรือบางทีมันจะทำให้คนดีๆเนี่ยหลุดมือเราไปได้นะคะจากการที่เรียกว่าเราสร้างกำแพงให้กับตัวเราเองมากจนเกินไปแต่สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้ว ช่วงนี้คนที่มีครอบครัวแล้วในช่วงปี64เนี่ยบอกได้เลยว่าปัญหาเรื่องครอบครัวต้องมีเกิดขึ้นแน่จากการที่เรียกว่าไม่คุยไม่บอกกล่าวกันหรือว่าอารมณ์หรือความรู้สึกที่มีต่อกันเนี่ย ไปจินตนาการเอาเองว่าสงสัยคิดกับเราอย่างนี้ละมั้งสงสัยคิดกับเราอย่างนั้นละมั้ง หรือว่าบางทีอาจจะเป็นช่วงของการที่เรียกว่าคู่ครองของเรา คอยจ้องจับผิด หรือตัวเราเองก็คอยจ้องจับผิดอาจจะไปจู้จี้ขี้บ่นหรืออาจที่จะไปเอาเรื่องเก่าๆเดิมๆหรือฟื้นขึ้นมาพูดมันเลยทำให้อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้นะคะเพราะฉะนั้นแต่ปัญหานี้ไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องเลิกลาหย่าร้างมันไม่มีเกณฑ์เลิกลาหย่าร้างแต่มันมีเกณฑ์ที่เรียกว่าไม่เข้าใจกันแล้วมันจะทำให้อยู่กันคนละมุมต่างคนต่างอยู่เพราะว่ามี พอเวลาอยู่ใกล้กันปุ๊บมันจะต้องมีเรื่องเถียงกันหรือมีเรื่องพูดจาประชดประชันใส่กันดังนั้นทางที่ดีที่สุดเนี่ยถ้ารู้สึกว่ามันไม่ใช่ละ มันจริงหรือเปล่านะที่เราคิดถามไปเลยตรงๆดีกว่าอย่าคิดเองอย่าจินตนาการเองเพราะการคิดเองจินตนาการเองมันออกนอกลู่นอกทางแล้วบางทีมันส่งผลถึงการเลิกลาหย่าร้างโดยที่ไม่รู้ว่าสาเหตุจริงๆมันคืออะไรนะคะแต่จะมารู้อีกทีก็คือทะเลาะกันทนกันไม่ไหวแล้วเพราะมันเป็นแบบนี้พูดสาเหตุจริงๆกันไปเลยแล้วมันจะได้รู้ว่าใช่หรือไม่ใช่บางครั้งเนี่ยเราอาจจะคิดว่าถ้าเราถามไปเขาก็ต้องโกหกเราอยู่ดีก็เพราะเราจินตนาการซะขนาดนี้ลองถามดูก่อนถ้าเขาโกหกเราก็มาจับสังเกตดูเอาแต่ถ้าเขาไม่โกหกเราก็จะได้สบายใจว่าไอ้นี่เราคิดเองนะมันเกินความเป็นจริงไปนะมันจะได้อยู่ด้วยกันได้อย่างมีความสุขนะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภ ตรงนี้ต้องแก้ไขสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้วนะคะทีนี้เรามาดูถึงเรื่องสุขภาพของชาวราศีพฤษภกันบ้างสุขภาพไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะโดดเด่น2เรื่องเลยนะชาวราศีพฤษภในช่วงปี64โดดเด่นเรื่องงานไม่พอยังโดดเด่นเรื่องสุขภาพสุขภาพของคุณมีโอกาสที่สำหรับเรามาพูดถึงเรื่องคุณผู้ชายไม่ว่าจะผู้ชายผู้หญิงก่อนพูดโดยรวม ระวังเกี่ยวกับเรื่องระบบประสาททุกส่วน ใครที่กินนอนไม่เป็นเวลา กลางคืนนอนไม่หลับ <coughs> หลับแล้วบางทีตื่นแล้วทำให้ไม่นอนอีกเลย ตรงนี้ต้องพยายามที่จะต้องข่มใจตัวเองให้ได้ ต้องพยายามหลับให้ได้หรือไม่ก็ต้องไปปรึกษาหมอนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะส่งผลหลายๆส่วนในร่างกายอย่างเช่น เบาหวานความดัน นะคะ ใครที่50อัพ คนที่อายุเยอะแล้วจะเป็นอาการพวกนี้ เบาหวานความดันมันจะเกิดขึ้นจากการที่คุณพักผ่อนไม่เพียงพอ แล้วระบบต่างๆในร่างกายมันจะรวนไปหมด แต่สำหรับวัยรุ่น วัยที่20กว่า ถ้ามีอาการ กินไม่ได้นอนไม่หลับแบบนี้ คุณก็ต้องระวัง คุณจะมีเบาหวานมาก่อนนั่นแหละ <coughs> ขออภัยค่ะ คุณจะมีเบาหวานมาก่อนระยะเวลาอันควรนะคะ แทนที่ว่าเราจะไปเป็นตอนอายุเยอะๆแล้ว การที่คุณกินนอนไม่เป็นเวลา ระบบต่างๆในร่างกายคุณมันรวน แม้กระทั่งระบบน้ำเหลือง ระบบเลือด ระบบต่างๆ อินซูลินในร่างกายมันก็จะหลั่งออกมาไม่เป็นเวลาไม่เป็นระบบของมัน หรือมันอาจจะไม่ไปกลั่นกรองของเสีย มันก็จะทำให้คุณเป็นเบาหวานเกิดขึ้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องระวังเกี่ยวกับโรคไตด้วยนะคะสำหรับใครบางคนที่เวลานอนไม่หลับแล้วอ่ะโอ๊ยฉันกินเป๊ปซี่ช่วยไม่ได้เลยนะ คุณจะทำหนึ่งนะเบาหวานมาเยี่ยมคุณไม่พอโรคไตก็มาเยี่ยมคุณด้วย ดังนั้นน่ะสำหรับชาวราศีพฤษภบอกได้เลยว่าถ้าใครมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการนอนไม่หลับแล้วเนี่ยระบบประสาททุกส่วนของคุณน่ะจะมีปัญหาเกิดขึ้นแล้วก็ระวังสำหรับใครที่50อัพแล้วระวังเกี่ยวกับเรื่องระบบกระดูกด้วยนะคะ กระดูกก็จะมีปัญหา และสำหรับคุณผู้หญิงก็ระวังเรื่อง มดลูกรังไข่เต้านมนะคะ คุณผู้ชายก็ระวังหน่อยก็คือเรื่อง อะไรนะ ต่อมลูกหมากนะคะ ต่อมลูกหมากจะมีปัญหาแล้วมีเกณฑ์นะคะสำหรับบางคนไม่ได้บอกว่าชาวราศีพฤษภทุกคนนะคะ เพราะไม่ได้เอาวันเดือนปีเกิดของใครมาตั้งบอกซะก่อนว่าชาวราศีพฤษภมีเกณฑ์ของการที่จะเป็นมะเร็งได้นะคะ ใครที่มีอาการรู้สึกว่าผิดปกติ หรือไม่ผิดปกติเพราะมะเร็งระยะที่1ที่2มันไม่มีอาการให้คุณได้รับรู้ ดังนั้นน่ะถ้าเกิดว่ามาดามณัชทักมาแบบนี้ลองไปตรวจดูซิว่ามีไหมมีเชื้อเกิดขึ้นไหมถ้ามีมันได้รวดเร็ว มาดามมีคนที่รู้จักนะคะเขาโดยบังเอิญไปตรวจเจอว่าเป็นมะเร็งระยะที่2ซึ่งเขาไม่มีอาการเลยเขาไม่เชื่อหมอแล้วเขาก็ไม่บอกคนที่บ้านด้วยเขาอายุเยอะแล้วเขาไม่บอกคนที่บ้านด้วยเพราะเขาไม่เชื่อหมอว่าเขาเป็นมะเร็งเขาไม่เห็นจะมีอาการอะไรเลยหมอตรวจเจอว่าเขาเป็นมะเร็งที่กระเพาะอาหาร ทิ้งระยะเวลามาอีก 4-5 ปี อาการมะเร็งมันรุนแรงขึ้นไปตรวจอีกทีนึงเนี่ยเขาเป็นระยะที่4แล้วระยะสุดท้ายแล้วพอหลังจากที่เขารู้เนี่ยเขาอยู่ได้อีกแค่6เดือนเองแล้วเขาก็จากไปนะคะเพราะฉะนั้นน่ะบางทีอาการที่มันแอบอยู่เนี่ย อาการของมะเร็งมันจะฟักตัวประมาณ2ขั้นตอนนะคะเพราะฉะนั้นระยะที่1ระยะที่2เนี่ยคือการรักษาหายได้แต่ถ้า3กับ4แล้วเนี่ย <coughs> 3นี่ยังแบบ ไม่แน่นอนแต่4เนี่ยมันไม่แน่แล้วมันไม่รอดแล้วนะคะเพราะฉะนั้นน่ะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้คิดว่าเราจะเป็นแต่เราไปตรวจทิ้งไว้ก็ไม่เสียหายอะไรนะคะ ทีนี้เรามาดูถือกับว่า <coughs> เรื่องโชคลาภของชาวราศีพฤษภกันบ้าง เราอยากรู้ว่าชาวราศีพฤษภจะมีโอกาสมีโชคลาภกับเขาไหมมีโอกาสมีโชคลาภนะ ชาวราศีพฤษภโชคลาภก็จะมาจากเซนส์ของคุณนะคะมาจะถ้างวดไหนเดือนไหนที่มีความรู้สึกว่าเอ้ยฉันอยากซื้อเซนส์บอกว่าเลขนี้หรือฝันถึงเลขนี้ หรือเรารู้สึกในความรู้สึกของเรา ก็ซื้อได้เลยนะคะก็โชคลาภจะมาจากเซนส์หรืออาจจะมาจากการบอกต่อ แต่ว่าในที่นี้เขาไม่ได้บอกนะว่า จะได้เยอะ นะคะอาจที่จะได้แบบว่า พอสนุกหอมปากหอมคอเพราะว่าดวงของคุณไปโดดเด่นทั้งเรื่องเกี่ยวกับเรื่องงานแล้วโชคลาภมันจึงไม่ได้ได้เยอะเหมือนอย่างที่ว่าเหมือนอย่างกับงานเพราะว่าอาจจะไปดันให้งานของคุณเนี่ยโดดเด่นตรงนั้นมากกว่านะคะดังนั้นชาวราศีพฤษภเนี่ย โชคลาภมีแต่มีไม่มากนักนะคะใครที่กำลังแย่ๆอยู่อาจจะปีนี้อาจจะมีเรื่องถูกหวยอยู่เรื่อยๆเพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ข้างในอาจจะช่วยคุณให้คุณได้มีโชคมีลาภเกิดขึ้นดังนั้นดีที่สุดสำหรับชาวราศีพฤษภหมั่นสวดมนต์ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ มาดามโพสต์ไปเกี่ยวกับเรื่องการขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้หมายถึงว่าโอ้โหฉันน่ะมันดวงย่ำแย่ฉันไม่รู้ไม่จำเป็นหรอกฉันไม่มีวาสนาหรอกฉันขอพรไปมันก็ไม่ได้อันนั้นคุณอย่าไปพูดตัดพ้อ ดวงเราเนี่ยคนเรามีขึ้นมีลง คุณจะรู้ได้ยังไงว่าคนอื่นเขาเนี่ยดีกว่าคุณไปสมดทุกคนมีคนที่แย่กว่าคุณก็มีมาดามเคยผ่านจุดนั้นมาแล้วตอนที่มันย่ำแย่มากๆเนี่ยตัดสินใจเลยว่าเอ้ยชีวิตเราไม่เคยย่ำแย่ขนาดนี้เลยอ่ะแล้วทำไมอยู่ๆเราถึงจะต้องมาเหนื่อยขนาดนี้แย่ขนาดนี้แล้วไม่มีเงินเหลือเก็บเลยแล้วยังลูกยังจะต้องเรียนอีกแต่ทีเนี้ยมาดามก็คิดในใจว่าตัดใจลูกยังเรียนอยู่เรารักลูกเราใช้วิธีที่ว่าให้มองแค่วันนี้กับพรุ่งนี้มองแค่วันนี้กับพรุ่งนี้ ใช้ชีวิตอย่างเงี้ยให้มันชินกับการไม่มีแบบเนี้ยไปทุกวันทุกวันมันผ่านไปตั้งเกือบ11ปีเลยนะ เกือบ11ปีเต็มเลยล่ะที่มาดามต้องทนอยู่กับอันนะจนกระทั่งมันหลุดพ้นไอ้ช่วงที่ว่าดวงตกของเรา หลุดพ้นไปตอนไหนไม่รู้มารู้สึกตัวอีกทีอ้าวดีขึ้นแล้วนี่ คนเราอ่ะมันต้องสู้ไปเรื่อยๆนะคะอย่าไปตัดพ้อ บางทีการสวดมนต์การขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยไม่ใช่เขาจะช่วยปุ๊บให้คุณร่ำรวยแต่เขาจะช่วยให้คุณเนี่ยแทนที่คุณจะตกลงไปแบบดิ่งไปสุดติ่งเลยเงี้ย เขาก็จะพยุงเราไว้ให้เราไม่ได้ตกอับไปจนกระทั่งแบบว่าหมดหนทางสู้มันก็ยังมีช่องว่างๆเล็กๆให้เราได้เดินนะคะเพราะฉะนั้นน่ะอย่าไปตัดพ้อโชคชะตาเราต้องสู้กับมันแล้วเราก็จะข้ามผ่านไปได้ด้วยดีเพราะฉะนั้นสำหรับชาวราศีพฤษภถ้าคิดจะเสี่ยงโชคก็อย่าเสี่ยงมากจนเกินไปไปลงกับงานจะดีกว่านะคะจะโอเคก็สรุปได้ว่าสำหรับชาวราศีพฤษภ ในช่วงปีพุทธศักราช 2564 นี้โดดเด่นมากที่สุดของคุณคือเรื่องงานนะคะและโดดเด่นรองลงมาของคุณก็คือเรื่องสุขภาพที่จะรู้สึกจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นักเพราะฉะนั้นโดดเด่นทางด้านบวกคือเรื่องงานโดดเด่นทางด้านลบ คือเรื่องสุขภาพดูแลสุขภาพรักษาสุขภาพกันหน่อยนะคะไปตรวจซะ เป็นหรือไม่เป็นตรวจไว้ก่อนเป็นดีที่สุดนะคะสำหรับโรคมะเร็งนะคะจบคำพยากรณ์สำหรับชาวราศีพฤษภแล้วค่ะพบกับมาดามได้ใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ